ทาสแมวเวลาเขาซื้อของเขาซื้อกันแบบนี้
บอกสิแม่กับลูกหน้าไม่เหมือนกันตรงไหน
โอ้ยถามได้ ลูกน่ารักกว่าตั้งเยอะ
รอบนี้เราซื้อไปเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นบาทถ้วน
มีอะไรให้ดู หนักมาก มา <laughs> อันนี้นะคะเหนียวดำอาเนยถั่วโชว์หน้าหน่อยค่ะซึ่งแมวพวกนี้เนี่ยเป็นแมวเลี้ยงแล้วก็เอาแต่ใจนะคะ
ครับ อาหารแมวเดือนหนึ่งประมาณ สองถึงสามหมื่นบาท อาหารเมียเดือนหนึ่งห้าหมื่นบาท บ่นอะไร
ไม่ได้บ่นเล่าให้ฟัง
และตัวที่น่าเอ็นดูที่สุดในบ้านคือตัวนี้โยกเยก
โยกเยกนะคะอันนี้เนี่ยอายุหนึ่งขวบเกือบสองขวบแล้วน้องเป็นแมวพิการนะคะซึ่งอาหารของเราเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากอ่ะมึงเข้าไปอยู่ข้างใน
ทำไมมันถึงชื่อ ทุกๆเช้าเนี่ยแม่บ้านตะวันกับยิ้มต้องเอาไก่ต้มมาให้กินด้วย
ตอนแรก MadamPam เป็นคนซื้อมาจากร้านข้าวมันไก่แล้วเขาบอกว่า MadamPam ขาซื้ออย่างนี้ก็จนกันตายพอดีน้องก็เลยไปตลาดแล้วก็ซื้อมาให้นะคะต้มให้ด้วยแล้วสรุปอีแมวเรื่องมากพวกนี้นะคะไม่กินค่ะ
<laughs> เหมือนแม่มันเลยข้าวหมูทอดร้านนี้ไม่อร่อยข้าวหมูทอดร้านนู้นอร่อยกว่าซื้อให้ผิดร้านก็โรคซึมเศร้ากำเริบ
เออก็เหมือนค่ะอันนี้ไม่อร่อยก็หาอันใหม่นะคะลูกสาวสาวชอบถามว่าเนี่ยโดนผู้ชายทิ้งก็ถือว่ามันเป็นอาหารที่ไม่อร่อยอาหารบูดไม่ใช่อาหารคลีนนะคะและนี่หนูมุกนะคะตำนานตกตึกห้าชั้นไม่ตายค่ะจับดูนะคะตอนแรกหมอโกนขนมานี่แหกตั้งแต่ตรงนี้ยันตรงนี้เลยค่ะเจ้าของเขาเลี้ยงไว้ขายมันหล่นออกมาจากระเบียงเจ้าของก็แบบว่าเออหน้าตาอย่างนี้ขายไม่ได้เออเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็น่ารักนะ
<laughs> ไม่ต้องหา อ่า MadamPam ก็เลยรับอุปการะ
โดยซื้อตัวนี้มาในราคา หกหมื่น บาทจ่ายค่าหมอไปค่ะอ่าส่วนตัวนี้นะคะ
<laughs>
หกหมื่น เกือบ เจ็ดหมื่น เหมือนกันโดนกัดค่ะโดนหมากัดนะคะ
เอ้ ย ดูมัน
ไอ เออเริ่มแล้วเจอของเล่นละค่ะขาหักแล้วกระดูกไปทิ่ม
อ่า
กระเพาะปัสสาวะฉีกแล้วหมอทางหาดใหญ่เนี่ยเขาวินิจฉัยว่าน้องอ่ะแค่ขาหักเจ้าของเก่าก็เลยบอกว่าขอตังค์หมื่นห้าได้ไหมคะมาดาม
อ่า ไม่ให้
มึงจะเอาหมื่นห้ากูเลยเหรอขอรับอุปการะแมวตัวนี้แล้วส่งมากรุงเทพค่ะจ่ายค่ารถไปประมาณ ห้าพัน แล้วก็ให้พี่หน่อยช่วยดูแลมาดามจรจัดนะคะใครอยากจะช่วยเหลือหรือช่วย support เรื่องค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารแมวทรายแมวอย่างเงี้ยทุกคนต้องเข้าใจนะคะ MadamPam ไม่ได้เด็กหญ้าคานะคะไม่ได้เด็กหญ้าขนนะคะ
แล้วคุยกันให้เคลียร์
ทุกเงิน donate เนี่ยเราจะหักไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแบบว่า
ค่ากินค่าใช้
เป็นค่ากินค่าใช้ค่าเช่าบ้านในการเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะซึ่งทุกวันนี้แพมจ่ายไปเดือนละ หมื่นห้าพัน ซึ่งยอด donate ไม่มีค่ะไม่มีใครเลยนะคะมีใจบุญอยู่แค่หนึ่งสัปดาห์นะคะ
<laughs>
หมอถามว่าพอดีต่อกระดูกขาน้องแล้วอะค่ะขามันหลุดเพราะน้องเขาซน
อืม อืม
แล้วกระเพาะปัสสาวะรั่วเยี่ยวเป็นเลือดถ้าถามว่ายังอยู่หาดใหญ่ตอนนี้อิโซบะไม่รอด
อืม คนดูเขาไม่เห็นภาพว่ากระดูกหลุดอย่างอ่าอ่านี่ อันนี้คือการจำลองสถานการณ์ไหนเป็นยังไงกระดูกหลุดทำให้ดูซิ
อัน ฮะ
<laughs> ของใคร
นี่ค่ะโซบะนะคะอ่าเขาจะเดินไม่ค่อยปกติว่าไงลูกกระดูกข้างหลังเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินขาจะเด้งๆอยู่แมวจากเลียบด่วน
อันนี้กะทิ
อ่าอันนี้กระเทยซึ่งสองตัวนี้เป็นคู่เกย์กันนะคะน้องเป็นรับอันนี้เป็นรุกค่ะ <laughs> ไอ้น้องเบอร์รี่ค่ะเบอร์รี่ตัวนี้ก็เกือบไม่รอดนะคะ
ยกให้คนอื่นดีไหมในเมื่อมันไม่อ้อนเรา
ยกให้คนอื่นกูยกตัวเองกูยังยกไม่รอดเลยนะคะความผูกพันก็คือความผูกพันอืมเรียกว่าภาระไม่หรอ
ใช่
มึงอะภาระมากกว่าแมวอีกคุณวิทย์เล่นกันอย่างมีความสุขฟักทอง
<laughs> มีในนั้นด้วย
กาฟิลสองคนนี้เขาก็จะเป็นตัวผู้นะคะในคลอกก็โตแข็งแรงกันดีนะคะแล้วเราก็
อันนู้นน่ะตัวผู้อันนี้ตัวใหญ่
ตัวแม่ค่ะ ตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาตัวคลอดบุตรนะคะเนยถั่วเป็นพี่เลี้ยงเด็กค่ะ
เลี้ยงแมวขนาดนี้มีแผลบ้างไหมอ่ะผัวโชว์ให้ดู นี่ของเมียนี่ของผัวลายไปหมดทั้งตัวแล้วครับ
อ่ะดู
ดูว่าแพ้ผัวผัวลายกว่า
ส่วนตัวนี้ค่ะหลับทั้งวันค่ะอยู่ตรงนี้นั่นแหละค่ะ
มันรักพ่อรักแม่มากไม่ใช่เดี๋ยวจะเอื้อมมือไปจับให้ดูนะครับมาเร็ว มาเละ
นี่ความรักของเหนียวขาวคนสวยของแม่ในเหลืองค่ะคุณพ่อชื่อไข่ไก่นะคะเป็นแฝดกับคุณพ่อมันเลยเหมือนพ่อมันมากส่วนอันนี้น้องเบคอนแม่ของลูกแมวทั้งสี่นะคะ
ของเล่นนะให้พังเป็นชิ้นๆอันนี้มันเอาชิ้นใหม่มาพังอีกแล้ว
กูยังไม่ได้แกะเลยมันไปรื้อมาเองมึง
และนี่ก็ทรายแมวหลังบ้าน
เอ่ออันนี้นะคะเป็นทรายแมวนะคะ
โอ้ยน้ำลายเต็มหน้าเลยพูดดีๆได้ไหมเนี่ยฮะ
จูบปากก็จูบมาแล้ว มึงยังรังเกียจน้ำลายกูอีกเหรอไหนบอกรักกูคุณเวทโทษเราก็ซื้อมาทีละยี่สิบกระสอบ เพราะว่าทรายแมวอ๋อนี่สามสิบเหรอ
สามสิบ อืม
อันนี้สามสิบกระสอบนะคะค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะเป็นหมื่นถามว่าทำงานเป็นหนี้ยี่สิบล้านแต่ตอนนี้เนี่ยกูเคืองมากเลยแม่คนหนึ่งพูดว่าไงรู้ป่ะโทรมาถามราคาแต่งหน้าทำผมบอก
อืม
นะมีการด่าด้วยนะว่าแถวบ้านกูถูกกว่า แล้วติดต่อกูมาทำไม
<laughs> เออ
แม่คะหนูก็ต้องเดินทางนะคะหนูมีผัวอยู่กรุงเทพค่ะหนูไม่ได้มีผัวอยู่สุราษฎร์ใกล้บ้านแม่นะคะแม่บอกว่าอ๋อก็เข้าใจนะคะว่าเดือดร้อนร้อนเงินร้อนทองเพราะบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อนเนาะเข้าใจเนาะถ้าแม่จะอวดรวยอย่างเงี้ยหนูจะบอกค่ะกูซื้อเงินสด
อืม
หนูซื้อเงินสดค่ะแม่รบกวนด้วยนะคะแล้วทุกอย่างหนูไม่มีหนี้สินค่ะ
<laughs> เมียผมไม่มีหนี้สินมีแต่หนี้สวย
เออเพิ่งได้ยินนั้นแรกกันเนี้ย
เอ้ยเจ็บ
ตามไปไหนก็ตามไปตลอดนะคะทรายแมวก็ทำให้ช่วยให้บ้านไม่เหม็นนั่นแหละเขาบอกว่าเอาทรายก่อสร้างมาก็ได้ได้ค่ะแต่มันเหม็นค่ะแล้วมันติดแมวค่ะพอแมวขี้อ่ะแล้วมันติด นะคะ